คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวโชโจพลา อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า100 ปีควรเรียกเพื่อนสหายญาติมิตรมาดูด้วย เก็บรายละเอียดดีนี่ kadokawa ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sesspla นะครับ และตัวที่เราจะนำมารีวิวในคลิปนี้จะเป็น plasticmodel แบบประกอบเองตัวแรกของทาง kadokawa เปิดตัวมาในซีรีส์ kadopla นะฮะ และตัวนั้นก็คือ kadopla Megumin DX Ver พอเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าข้างในกล่องนี่อัดแน่นไปด้วยแผงจุกๆเลยนะฮะ ทั้งหมด 25 แผง แล้วก็มือ 6 คู่ หน้า 4 หน้า แล้วก็มี part ที่ทำสีมาให้แล้วอีก 9 ชิ้น ในส่วนของ part หน้าเนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 หน้า จะเป็นหน้าแบบ Standard 3 หน้า แล้วก็หน้าของกล่อง DX Ver อีก 1 หน้านะฮะ ก็สกรีนมาให้สวยงามน่ารักเลยทีเดียว ในส่วนของ part มือเนี่ยก็จะเป็น part แบบทำสีสำเร็จมาให้เลยนะ จะมีทั้งหมด 6 คู่ เป็นของ Standard Ver 3 คู่ แล้วก็ตัวของ DX อีก 3 คู่นะครับ ในส่วนของ part สำเร็จเนี่ยก็จะมีการทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวแผงเนี่ยหลักๆเลยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีคือสีแดง สีครีม สีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองนะฮะ สำหรับแผงสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกชุดนะ ในส่วนของแผงสีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น part ผม แต่ว่าแผงสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีชิ้นหนึ่งที่มันทำสีมาให้ ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าตำหนิหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะฮะ มันเป็นชิ้นตรงสร้อยคอ ส่วนแผงสีเนื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกแขน ขา หน้า คอ ส่วนแผงสีเหลืองเนี่ยจะเป็นรายละเอียดที่มันแยกสีมาให้ ตามพวกชุด หมวก คทา รองเท้า ส่วนชิ้นใสจะมีมาให้ทั้งหมด 2 สี จะเป็นสีม่วงแผงหนึ่งกับสีแดงอีกแผงหนึ่ง สำหรับแผงสีอื่นของตัว megumin ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้างั้นก็ไปต่อกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นหน้าตาตอนต่อดิบของตัว kadopla Megumin นะฮะ หน้าตาก็จะออกมาเหมือนกับใน anime เลยนะ ก็ใช้เวลาต่อไปประมาณ 6 ชั่วโมงสำหรับตัว megumin 2 body นะ กล่องนี้มันจะได้ทั้งหมด 2 body นะ เพราะว่ามันเป็น DX Ver แล้วก็หลังจากได้ลองต่อดูเนี่ย ค่อนข้างประทับใจตรงที่ว่าตัวเนี้ยไม่ต้องติดสติกเกอร์เลย คือทาง kadokawa มัน แยกสีมาให้หมดแล้ว คือเรามีหน้าที่แค่ประกอบอย่างเดียวพอ อย่างตรง ลายตรงหมวกอะตรงลูกตาเห็นปะ ตรงสีแดงเหลืองอะไอ้นั่นก็แยกสีมาให้ ตรงเหลืองๆตรงคทานั่นก็แยก ไอ้ตรงลายสีเหลืองแดงตรงชุดก็แยก ก็มันแยกสีมาให้แบบ 99% เลยนะ จะมีแค่ตรงชิ้น สีน้ำตาลตรงหน้าอกอะตรง ตรงกากบาทเป็นสีน้ำตาลถูกแล้วแต่ว่าข้างหลังของไอ้ตรงสีน้ำตาลนะมันต้องเป็นเส้นสีขาวก็ทำสีเอาได้นิดเดียวไม่ใช่ปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเนี่ยคือตัวของโจมุสุเกะมันก็แยกสีมาให้นะเว้ยไม่ใช่ว่าต้องมานั่งติดสติกเกอร์หรือต้องมานั่งทำสีเองนะไอ้ที่เห็นเนี่ย คือมันแยกมาให้ก็แยกสีมาละเอียดอยู่นะทั้งตรง ลายกางเขนสีแดงตรงหัวแล้วก็ตรงดวงตาแล้วก็ชิ้นสีชมพูตรงปากแล้วก็รายละเอียดตรงเนี้ยที่ไม่คิดว่ามันจะทำมาเหมือนใน anime เลยก็คือมันเก็บรายละเอียดมายันสีกางเกงในอ่ะคิดดูก็ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนี่ kadokawa แต่ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นโมประกอบเพราะงั้นมันก็จะมีพวกรอยประกบให้เห็นอยู่บ้างเป็นบางจุดอย่างตรงพวกแขนหรือพวกรอยตามชุด ตรงต้นขาตรงลำตัวแล้วก็ตรงหัวไหล่ แต่ตรงบางจุดมันก็ดีตรงที่ว่ามันให้เป็นชิ้นทรงกระบอกชิ้นเดียวมาเลยเอาไปเสียบหัวท้ายเอาเพราะงั้นมันก็จะไม่เห็นรอยประกบ แต่ว่ามันก็จะยังมีรอยตะเข็บพลาสติกให้เห็นอยู่ ส่วนของที่มีทั้งหมดในกล่องเนี้ยก็จะมี megumin ชุด Standard 1ตัวแล้วก็เป็นชุด DX Ver อีก1ตัว part หน้าของ Standard Ver 3 อัน DX Ver 1 อันมือของ Standard Ver 3 คู่ของ DX Ver อีก3คู่โจมุสุเกะ1ตัวแล้วก็ part ลูกแก้วสีม่วงตอนได้ Explosion เอาไว้เปลี่ยน แล้วก็จะมี part ผมด้านหลังที่เอาไว้เปลี่ยนเวลาเราจะเลือกว่าจะใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวก ฐานก็จะมีมาให้ทั้งหมด2อันฐานใหญ่อันนึงฐานเล็กอันนึงแล้วก็พวก part เหลือในแผงแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีเวอร์ชั่นที่มีเอฟเฟกต์ Explosion กับตัวคีมตัดมาให้ด้วยแต่รู้สึกว่าถ้าอยากจะได้ไอ้2อย่างเนี้ยต้องซื้อเพิ่มนะสำหรับของทั้งหมดที่มีมาในกล่อง kadopla Megumin DXver กล่องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้างั้นก็ไปดูจุดขยับกันต่อเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะให้ดูจุดขยับของตัว megumin ชุด Standard กันก่อนนะฮะ ก็ตรงหมวกเนี่ยมันถอดได้นะ เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน นี่ บนหัวน้องเนี่ยจะมีตุ่มอันนี้ที่เอาไว้ติดกับหมวก เห็นปะ ก็ไอ้ตุ่มตรงนี้ก็ ถอดเปลี่ยนได้ ถ้าจะเปลี่ยนก็ดึงออกมา แล้วก็ เอาอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ เสียบเข้าไปแทน นะ แค่นี้ ส่วนตัวของผ้าคลุมก็ ขยับได้ นี่ ยกขึ้นมาได้ กลาง ปึ๊บปึ๊บ ยก หุบ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอถอดออกให้ดูแล้วกัน ติด นี่ กางออก ยกขึ้นยกลง นะหุบ นี่ ก็ประมาณนี้สำหรับส่วนของผ้าคลุมนะ ต่อไป เดี๋ยวให้ดู ตรงหัวก่อน ก็หมุน ได้รอบเลยอย่างนี้ก็ แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ พอเป็นโมเดลแบบพวกทรงรูปมนุษย์จริงๆอ่ะแล้วก็พอมาขยับหมุนอย่างเงี้ยแล้วมันแอบหลอนนะ ก็ดูน่ากลัว ก็ แล้วก็มุม ก้ม ได้แค่นี้ เงย ได้แค่นี้ ต่อไปแขนก็ยกขึ้นมาได้ สุดหัวเลยเพราะว่า มันเป็นชุดไงแล้วมันไม่ได้ติดดีไซน์อะไรก็ดีไป <coughs> ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรงสีเนื้อมันจะเป็นบอลจอยข้างในก็ หมุนได้ นะขยับได้ หลุดแล้ว ไหนๆก็หลุดแล้วถอดให้ดูแล้วกันเห็นปะเป็นบอลจอยขยับได้ ตรงแขนนี่ก็ พับ ได้แค่นี้เป็นจังหวะเดียวงอขึ้นมาได้แค่นี้ ข้อมือก็ ยกขึ้นยกลงได้หมุนอะไรได้ ปกติ แต่ก็ระวังหักนะ ข้อมือเนี่ยมันบาง
ตอนจะเปลี่ยนก็ถอดออกมาทั้งข้อมือเลย
เวลาเอามาเล่นก็ระวังระวังหน่อยตรงข้อมือเนี่ยเดี๋ยวหัก แล้วก็ตรงนี้หมุน นะปะ หมุน ชึบ นะได้ประมาณนี้ มุมโยกไหล่ มันก็มีมุมโยกไหล่ออกมาได้หน่อยนึง ทำไมมันหลุด โยกไหล่ออกมาได้หน่อยนึง แค่นี้ กึบ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด นะ ต่อไป เอว เอาจริงๆ แข็งมากก้มแทบไม่ได้เงยแทบไม่ได้หมุนนี่ก็ได้ประมาณนี้ เห็นปะ ขา ยกได้แค่นี้ ติดชุดน้อง หมุน ตรงนี้หมุนได้ทั้งสองข้าง ตรงต้นขาเนี่ยหมุนได้ หัวเข่า จะเหมือนกับตรงข้อศอกคือมันงอได้แค่จังหวะเดียวแต่ก็จะงอได้ประมาณนี้ นะ ตรงข้อเท้า ข้อเท้าก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ เงยขึ้น พับลง ได้ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวจุดขยับตัว Standard Ver ในส่วนจุดขยับของตัว DX Ver เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงหัวก่อน ก็หมุนได้ ประมาณนี้แต่ก้มเงยไม่ได้ นะ ได้นิดเดียว แล้วก็ตรงแขนเนี่ยรู้สึกว่าช่วงขยับตรงหัวไหล่ตรงเนี้ยมันแน่นแบบแน่นฝืดมากๆอ่ะ ดันแล้วแบบ เสียวหัก ก็เล่นตรงนี้ก็ระวังระวังกันแล้วกันเห็นปะฝืดมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ ยกได้ จุดขยับมันก็เอาจริงๆก็แทบไม่ต่างกับตัว Standard หรอกก็จะมีดีกว่าในบางจุดแล้วก็มี แย่กว่าในบางจุด ประมาณนี้สำหรับแขนข้อมือ หมุนพับขึ้นลง เอว ได้แค่นี้ หมุนเนี่ย ได้อย่างนี้เลย ตรงขาเนี่ยมันจะขยับได้เยอะกว่าเพราะว่ามันจะไม่ติดตัวกระโปรงแล้วก็ ดึงกลไกข้างในมันลงมาแล้วก็ยกขึ้น ได้ประมาณนี้ งอ ประมาณนี้ ข้อเท้าก็เหมือนกัน ก็ ขึ้น ลง หมุน ครึบ ครึบ ประมาณนี้สำหรับตัวจุดขยับ ชุด DX Ver Megumin นะครับ ทีนี้เวลาติดฐานเนี่ยสำหรับตัว Standard Ver มันก็จะมีรูข้างหลังตรงนี้มาให้ก็เอาไปเสียบข้างหลังได้หรือถ้าติดผ้าคลุมอยู่ก็ เอารูเสียบฐานเนี่ยมาเสียบข้างหลังผ้าคลุมตรงนี้ มันไม่ได้เสียบเหมือน gundam ด้วยที่จะเอาไปเสียบตรงข้างใต้เป้าอ่ะอันนี้แม่งก็จะดูถ้ามันเสียบใต้เป้าจริงๆนี่ก็
ไอ้ที่เอามาเสียบมันจะไม่ใช่ฐานนะสิ
ในส่วนตัวของ DX Ver ก็เหมือนกันจะมีรูเสียบฐานไว้ให้ตรงหลังเอวนะ ก็เสียบตรงนี้เสียบได้เลย ส่วนวิธีถืออาวุธก็ใช้วิธีเหน็บเอาเหน็บ ได้แล้ว เห็นปะ ก็แค่เหน็บเข้าไปไม่ยาก ไม่ได้ด็อกแดกด้วยนะ เห็นปะ ก็ได้อยู่นะทีนี้วิธีเปลี่ยนหน้าก็ ถอดตรงผมข้างหน้านี่ออกมา แล้วก็เอาหน้าเนี่ย เปลี่ยน ดึงออกมา แล้วก็เอาหน้าอื่นที่เราต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย มาใส่เข้าไปแทน นี่ ปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนี่ ก็จะได้เป็นหน้าใหม่แล้วโอเค ประมาณนี้นะฮะ
โดยรวมแล้ว kadopla Megumin ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการแยกสีเนี่ย คือมันไม่มีสติกเกอร์ต้องติดเลย แล้วก็พวก part สำเร็จอะมันก็มีทำสีมาให้แล้ว หน้าที่ของเราก็มีแค่ประกอบอย่างเดียว แล้วการประกอบมันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่มันเล็กมากๆ ก็ อาจจะจับไม่ค่อยถนัดมือ ส่วนเรื่องจุดขยับเนี่ยก็อาจจะมีติดดีไซน์อยู่บ้างในบางจุด แต่ว่ามันก็ทำออกมาได้โอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียด แต่จะดีกว่าถ้าทำออกมาได้ดีกว่านี้ ส่วนเรื่องความแข็งแรงเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่เวลาเล่นต้องระวังระวังกันหน่อย ก็อย่างตรงชิ้นพู่สีเหลืองตรงหมวกอ่ะ มันเป็นแค่ชิ้นเสียบเข้าไปตรง ปลายหมวกอันเล็กๆเอง คือถ้าไปจับโดนหรือหล่นนี่อาจจะหักก็ได้ แล้วก็ตรงข้อมือที่แกนมันค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นมันอาจจะหักถ้าไปฝืนหรือไปหักอะไรมันผิดท่า แล้วก็ตรงหัวไหล่ของตัว DX Ver อะมันฝืด ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เราต่อแน่นไปเองหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าใครกลัวมันจะแน่นไปก็อาจจะต้องเหลาออกสักนิดหน่อย ให้มันพอหลวมๆ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ตัวนี้ปกติจะขายกันอยู่ที่ประมาณ 2,800 บวกลบ เอาจริงๆก็ยังรู้สึกว่ามันแพงอยู่ ถึงมันจะได้มา2 body ฐาน 2 อัน แล้วก็ให้หน้ามาตั้ง 4 อันก็เถอะ แต่ว่า อยากให้มันให้ part หน้าเปล่าๆมาเยอะกว่านี้ แล้วก็พวกหน้าที่เป็น decal น้ำมาเยอะกว่านี้ กับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะติก็คือ konosuba มันเป็นเมะขายขำถูกป่ะ แต่ว่าหน้าอันเนี้ยที่มันให้มา ตอนแรกก็หวังว่าอาจจะมีพวกหน้ามีมของ megumin มาให้เล่นบ้าง แต่ก็ มัน ไม่มีอ่ะ แอบผิดหวังตรงนี้นิดหน่อย ส่วนถ้าถามว่าตอนนี้ยังหาซื้อได้ไหมก็ เอาตรงๆเลยไหม ตอนของมันเข้ามาเนี่ย ทั้งแอปส้มนะ เห็นขายอยู่แค่ 4 ตัว 2 ล้าน และตอนนี้ก็อาจจะหมดไปแล้วก็ได้ แล้วมันจะมีแค่ DX Ver ที่เป็นตัวนี้มาขาย แต่จะไม่มีตัว Standard Ver ที่กล่องมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ส่วนถ้าใครอยากได้เนี่ย ก็มีให้เลือกแค่3 ช้อย 1 คือรอมันรี ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ 2 บินไปหิ้วมาจากญี่ปุ่น 3 สั่งจากพวกร้านรับสั่งของจากต่างประเทศอ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว kadopla Megumin เป็น plasticmodel แบบประกอบเองของทาง kadokawa ในซีรีส์ kadopla ส่วนตัวอื่นในลายนี้มันก็มีปล่อยรูปมาตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมีอควา konosuba มีโฮชิโนไอ โอชิโนโกะ แล้วก็มีสาวๆของลูเดียส ล็อกซี่ เอลิส แล้วก็ซิลฟี่ในเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ มีคุรุมิกับโทกะในเดทอะไลฟ์แล้วก็เลมแรมเอมิเลียในรีซิโร่ส่วนตัวที่กำลังจะมาต่อจาก megumin เนี่ยจะเป็นมิสกะมิโคโตะในเรลกัน ก็เห็นหลายร้านเปิด pre-order ไปบ้างแล้ว ของก็น่าจะมาประมาณ กุมภาปี 68 ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เปิด pre-order ไปแล้วก็จะเป็นตัวของโฮชิโนไอ ก็น่าจะมาประมาณเมษาพฤษภาปี 68 เนี่ยแหละ ส่วนตัวอื่นที่มีเป็นตัวมาให้เห็นแล้วก็จะมี ล็อกซี่ในเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ กับซากุระจิมะไมในเรื่องบันนี่เกิลเซนไปอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ชื่อมันยาว กับสาวๆวงบีโคโมจินะลูบี้คานะแล้วก็เมมโจในโอชิโนโกะ ส่วนถ้าถามว่าผมจะโดนตัวอะไรบ้างก็บอกได้เลยว่า เพียบ ถ้ามาขายตัวละ 2,800 จริงๆนี่ก็ ข้าวปลาไม่ต้องกินกันแล้ว เด็ดหญ้าเอา แงบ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  อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว Kadopla Megumin DX Ver ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See you again.